สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตามติดการใช้ชีวิตในโรงเรียน1วัน ไปกันเลย ในแต่ละวันนักเรียนทุกคนต้องมาทำความสะอาดเขตพื้นที่ที่ตัวเองได้รับผิดชอบ ว่าแต่ตรงนี้ฝุ่นเยอะไปหน่อยนะ หลังจากเสร็จสิ้นภารกิจเวรประจำวัน นักเรียนทุกคนก็จะมาเข้าแถวทำกิจกรรมในตอนเช้าร้องเพลงชาติ สวดมนต์ และคุณครูก็จะมาแจ้งข่าวสารต่างๆในแต่ละวัน วันนี้หนูมีเรียนตลอดทั้งวันเลย เหนื่อยนิดหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไร คุณพ่อกับคุณแม่ทำงานเหนื่อยกว่าเราเยอะ เรียนแค่นี้จิ๊บจิ๊บ พักเที่ยงวันนี้พวกเราทุกคนมารับประทานอาหารที่โรงอาหาร วันนี้มีเมนูโปรดหนูด้วย กินแล้วชอบมากๆเลยค่ะ อ๋อ หนูลืมบอกไป หลังจากรับประทานอาหารเสร็จ หนูจะมาช่วยพี่ของหนูขายของที่สหกรณ์โรงเรียนด้วยแหละ อยากจะบอกว่าน้ำที่ขายหนูทำเองด้วยนะ วันนี้มีชั่วโมงเรียนในตอนบ่าย เรียนวิชาศิลปะ เพื่อนๆลืมเอาสีมา แต่ไม่เป็นไร หนูมีให้เพื่อนๆยืมด้วยนะ ในทุกๆวันศุกร์โรงเรียนของหนูจะจัดกิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิเพื่อเป็นการฝึกปฏิบัติขัดเกลาจิตใจให้เป็นคนดี ก่อนกลับบ้านพวกเราทุกคนร่วมกันร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี เพื่อสรรเสริญเกียรติยศ และแสดงความเคารพต่อในหลวงรัชกาลที่ 10 พวกเราได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ 10 มาปรับใช้เพื่อให้มีชีวิตที่ดีขึ้น ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมการใช้ชีวิตในโรงเรียน1วัน ขอขอบคุณค่ะ